สำหรับวันนี้ใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วมากวันนี้เป็นหนึ่งเมษายน ตอนนี้ช่องเรามีกิจกรรมเว้ย จะเอาเปล่ารหัส เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมแจกแน่นอนตอนเที่ยงคืนโอเคไหม
อืม
กติกามีอยู่ว่าหนึ่งติดตามสอง กดไลค์สามกดกระดิ่ง เลือกเป็นทั้งหมดสี่ กด เขียนคอมเมนต์ คำว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อะไรวะ เอฟ ซี ดี เอฟ ซี เบคอนเออ นั่นแหละ ห้า พรุ่งพรุ่งนี้ได้แน่นอน เดี๋ยวแจกเที่ยงคืนนะ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก แฮ่ เรียบร้อย จบ เอิมอันนี้ได้เปิดรับสมัครแล้วนะ เมื่อกี้ลืมไงเผลอปิด เดี๋ยวจะเอาคลิปมาใส่อีกรอบนึงแล้วกัน เอา อัน อันนี้ไม่ต้องมีคนถามนะ แค่แค่พิมพ์มาเลย เอฟ ซี Bacon Y ว ที เงี้ย เปิดรับสมัครตอนนี้นะ กลางคืนได้